อุมูซูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ หนูก็อยู่ที่บ้านทุ่งแล้งนะคะอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งวันนี้ เรามาซื้อข้าวหลามนะคะ แม่สามีมาให้มาซื้อข้าวหลามค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าเขามีงานอะไรค่ะ เพราะว่าระหว่างทางขับรถมานะคะ คือข้างทางเนี่ยเขาขายข้าวหลามเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้ค่ะ แล้วก็ไปดูเขาเผาข้าวหลามกันค่ะ ตามน้องไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนอันนี้เขาก็จะตั้งหน้าร้านอย่างนี้นะคะ ขายข้าวหลามค่ะ แต่ว่าเขาเผาข้าวหลามอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอาคุณยายกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปทักทายค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่นี่เหรอ
<laughs> มาตะกี้มาใหม่ค่ะ
เออมาใหม่แฮมา โอ้ที่นี่
แม่นแล้วเจ้า
ที่นี่ม่วนเนาะ
คนเก่าแล้วแต่มาใหม่เนาะ
ค่ะ คนเก่าแต่มาใหม่ <laughs> ค่ะ
ฮะ ที่นี่ม่วนเนาะ
อันหนูอยากถามค่ะว่าเผาข้าวหลามเนี่ยคือแม่เผาทุกวันไหมคะ
อะไร ไม่ได้เผาทุกวันลูก
อ๋อ
อันนี้ช่วงเดือนสี่นี่จะเผาเยอะหน่อย
อันนี้ ประเพณี
อ๋อเชื่อ
หลังหลังเดือนสี่นี่ก็เผา สัก
อ๋อ
สี่ลิตรห้าลิตรวางขายที่หน้าบ้าน
อ๋อแต่ว่าวันนี้จะเผาเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
อืม ไม่ได้ไปตลาด วันนี้เผาเยอะหน่อย
เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะไปทำบุญใช่ไหมคะ
อ่าเขาจะไปทำบุญค่ะ
แล้ว เผาข้าวหลามเนี่ยก็คือเขาไปทำบุญอ่ะเขามีความเชื่อประเพณีอะไรเหรอคะ
ประเพณีเดือนสี่เขาเหมือนกับเขาทำบุญเข้าใหม่อ่ะ
อ๋อ
มันประเพณีภาคเหนือมันเดือน
อ่า
อ๋อ
ประเพณีภาคเหนือ
สี่เนี่ย
ประเพณีภาคเหนือนะคะเพราะว่าหนูขับรถผ่านมาเนี่ย
ภาษาเหนือเขาเรียกว่าเดือนสี่
คือหนูเห็นเขาขายข้าวหลามกันเยอะมากเลยค่ะ
เนาะ ทำบุญ ข้าวจี่ข้าวหลามข้าวใหม่
จะจะมีวันนี้อะที่เยอะนะพรุ่งนี้
ของอะไรไปทำบุญ
อ๋อ
ไม่มี
แล้วแม่เขาจะทำข้าวยากูมาเลย
อ๋อเขาจะกูเขาทำแล้ว
ทำแล้ว ทำ
ทำแล้วเหรอคะ
ทำแล้ว
โอ้
แต่แม่ไม่ทำแม่ทำแต่ข้าวหลาม
อ๋อ โอ้ ค่ะ เดี๋ยวเรา นี่ก็คือกำลังปอกนะคะ นี่ก็คือขาย สามสามบ้องเขาเรียกสามบ้องใช่ไหมคะเขาเรียก
ค่ะ
<laughs> สามบ้องหนึ่งร้อยนะคะ
และ ค่ะ
แต่ว่าวันปกติอ่ะสองสามวันเนี่ย คุณแม่เขาจะขายครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งก็คือ แต่ไม่ได้ขายส่งนะคะ ใครอยากซื้อก็มาซื้อที่บ้านคุณแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่ตรงก่อนจะถึงทางเข้าหมู่บ้านอะไรนะคะ
น้ำดิบ
จำกิติ
น้ำดิบจอม
จำกิติ
อืม
จอมปิติ
อืม
จะอยู่ตรงเนี่ยค่ะ ก่อนจะถึงซุ้มซุ้มประตู
ยังยังกับถนนทางหลวง
ตรงซอย
เมืองก็จะอยู่ข้างหน้านู้นค่ะ
ค่ะ
เห็นนู่นเลยหลังคาอยู่นู่น
อยู่
เห็นไหม
อยู่ที่ใต้โรงแรมใต้กลุ่มทาง
ยังยังกับ
กลุ่ม
อ๋อ
กรมทาง
ทางอยู่ทางเหนือเนี่ย
แขวง
ใช่ค่ะ
โรงแรมก็อยู่ทางเหนือนี่
นั่นแหละ
แขวงแขวงกรมทางอยู่
มาซื้อกันได้นะคะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราไป
อยู่อยู่ที่ไหนนะลูก
หนูเป็นคนแม่ฮ่องสอนค่ะ แต่ว่ามาแต่งงานอยู่บ้านป่าหมากเนี่ยค่ะ
อ๋อบ้านประหมาก
ค่ะ
อ๋อ ประหมากไม่หานนี่เหรอ
<laughs> ค่ะ
มากนี่
ป่าหมากตำบลเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม
โอ้
อืม
นี่คุณลุงเขาก็
มาแต่งงานอยู่ที่บ้านประหมาก
แม่ฮ่องสอนมันก็แปลงอย่างเดียวกันนี่มันว่าเจนสี่
บอกฮู้เจ้าอันหนูบ้านหนูนี่ต่างเข้าใหม่นี่อีกแบบนึง
เนี่ยการการการข้าวใหม่มันมีหลายแบบ
<laughs> ใช่ค่ะ
บาง บางเจ้าบางใดนะผมก็จะเอามาทำเป็น ขนมยากุ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ลอยแจกชาวบ้าน
ใช่
อันนี้มันเดือนสี่
อืมนี่
ประเพณี
เดี๋ยวไปคุยกับคุณลุง
เดี๋ยวอันนี้ของแท้
อ่าไปคุย คุยกับคุณลุง
<laughs> ให้คุณลุงอธิบายค่ะ
เอาให้คุณลุงอธิบาย
เท่าไหร่
<laughs>
มันประเพณีเดือนสี่เขาจะต้องเอาไปทำบุญทุกทุกคนศาสนาพุทธนะ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ย ทุกปี
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ก็หยุดขายเพราะว่าต้องขึ้นวัดใช่ไหมคะ
ทุกนี้ ทุกไปถวายวัด
อืม นี่นะคะ ก่อนที่คุณลุงเขาจะไปต้มนะคะ คุณลุงก็มาใส่ในปิ๊บ อย่างนี้นะคะ
ข้าวใส่ข้าวใส่แล้วก็เอาใส่ในปิ๊บ
แล้วก็เอาไปนึ่งก่อนเหรอคะ เอาไปทำยังไงคะ
ไอ้ที่ที่เรา
เนี่ยค่ะ
ทำ ข้าวหลามหวานเนี่ยต้องไปนึ่ง
อ๋อ
เนาะถ้าข้าวหลามมันมาได้เนี่ยหมดต้องนึ่งเพราะว่า
อ๋อ
นี่น้ำตาลมันเยอะ
อือ
แล้วมันจะเผายาก
อ๋อ
เนาะ
ถ้ามาเผา
โยหนูเพิ่งรู้นะเนี่ย หนูก็ว่าบางทีหนูทำกินเองนี่มันติด มันติดกับไม้อ่ะพ่อ
มันทำไม่เป็นเนาะ
<laughs> นี่นะคะ อันนั้นไปดูได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
น้ำกำลังเดือดเลยพุบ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  อันนี้ก็คือต้องต้มก่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่กะทิใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ใส่กะทิน้ำตาล
อ๋อ ถ้าใส่กะทิน้ำตาลนี่ต้องเอามาต้ม แต่ถ้าไม่ใส่นี่ก็เอาไปเผาได้เลยใช่ไหมคะ
นี่เผา
อ๋อ ดูค่ะดู อืม
นี่รับรองได้เลย บอกไหนไม่สุกบอกไหนไม่
<laughs>
บอกไหนแข็งเอามาเปลี่ยนได้เลย
โอ้
ถ้าเอาโต้นี่แหละ ต้องพูดเลย
ลุงเผามากี่ปีแล้วคะ
โอ
ถ้าว่าเผาแบบที่ที่เอาไปต้มนะ
้ ไอเรื่องเผาเนี่ยมันเผาทุกปี
หมายถึงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอ้ ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้ว
<laughs> แน
เผาเผากับแม่
่
หวาน
ใส่หน้าต่างในท่าน
ตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่ค่ะ
ตอนนี้วัยรุ่นอยู่
<laughs>
รุ่นเล็ก
นี่นะคะ เผาแบบนี้เลย มาซื้อกันได้นะ มาอุดหนุนคุณลุงคุณป้าเขาได้นะคะแต่ว่าสามวันครั้งนะคะ
เอ้ย
ต้องมาซื้อถึงที่นะคะ ไม่มีส่งค่ะ
สนใจมาด่วนมีจำนวนจำกัด
<laughs> ใช่ นี่แถวๆกรุงเทพไม่มีนะเนี่ย
ของกรุงเทพไปแถมแบบ
นั่นเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวหลามแต๊ะๆไม้ข้าวหลามแต๊ะ
นี่มันข้าวหลามแต่แต่เลยนี่
ๆนี่
ไอ้ข้าวหลามกรุงเทพมันเป็นไม้สีซุ้ม
อื ม
ไม้หวาน
เสียดายอ่ะ ไม่ทานข้าวยากุ
เขาจะกุ๊กไปจะทำมีกินแน่น่ะ
<laughs> อ๋อ
กินไหม
ค่ะ เอาเอาเลยค่ะ
กินเลย
เพราะว่าทางแม่ฮ่องสอนก็คือถ้าเขาทำข้าวยากุเขาก็จะเอาไปห่อแล้วไปแจกเป็นบ้านเป็นบ้านนะคะ เป็นเป็นประเพณีเหมือนคล้ายๆไทยใหญ่อะค่ะ
นั่งสอนนี่ กระทะใหญ่กะ
ค่ะ <laughs>
สอน เข้าข้าวมูลอย่าง
หืมข้อมูล
ข้าวมูล
หืม
ข้าวมูล
ข้อข้อมูลคือ
ขนม
ขนมอ๋อ
นี่
<laughs> อ๋อเออ
ไทยไทยใหญ่อ่ะ
ข้อมูล
ข้าวมูล
เออ แล้วถ้าเมืองนี่เขาก็ข้าวยากูใช่ไหมคะอ๋อ
ขนมยากุ
ขนมยากุอ๋อ ขนมยากูก็คือถ้าใครไม่รู้นะคะ ก็เป็นข้าวเหนียวที่เอาไปนึ่งแล้วก็ไปไปผสมน้ำอ้อยค่ะ
อ้อย
สมัยตอนเด็กๆหนูเนี่ยก็คือใช่ค่ะถั่วดิน
โอดิน งา
ใช่ บางคนก็ไม่ใส่เนาะ
กะทิ
ใช่ค่ะ ตอนเด็กๆก็คือเวลาเขาจะมีประเพณีข้าวยากูเนี่ย เราก็จะไปบิดน้ำอ้อยก่อน เมื่อก่อนเขาจะใช้เครื่องเครื่องไถนา บิดเอานะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเขาก็พัฒนาเรื่อยๆนะคะ
เมื่อเย็นเนี่ยฉีดหัวกัน
ว่ามีที่คั้นน้ำอ้อยอยู่นะคะ ไม่ต้องไปทำเหมือนเมื่อก่อนละ เมื่อก่อนเขาให้วัวให้ควายเดิน
เขาบอกว่าอิด
รอบ ใช่ค่ะ
อิดอ้อย
อิดอ้อยใช่ค่ะ อิดใหญ่ๆเลย
มันจะมันจะมีลูกหมุนเอาไม้ทำ
ใช่ค่ะ
สองลูกเป็นปุ่มเนี่ย
ใช่ค่ะ
หมุนไปหมุนไป
ใช่ค่ะ อืม
เมื่อก่อนที่นี่มีเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้ว
แล้วก็ไปเคี่ยวอ๋อ
ที่ที่อิดอ้อย เดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องหมด
ใช่ค่ะ เขาทันสมัยแล้วค่ะ
เทคโนโลยีมันทำให้คนขี้เกียจ
<laughs> เด็กสมัยนี้ก็เลยขี้เกียจเยอะหน่อย
เนาะ ปลูกนาก็ใช้เครื่อง
<laughs> อืมเออ
ไถนาก็ใช้เครื่อง
บ้านหนูยังปลูกคนอยู่นะคะ ไม่ใช่ใช้คนอยู่
เมื่อก่อนนี่คนปลูกเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช้ควายไถ
ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวอะไรก็ เป็นเทคโนโลยีหมดแล้วแม้แต่เกี่ยวข้าวแต่ว่าเกี่ยวข้าวตีข้าวเนาะ
เกี่ยวข้าว มันบ้านเราเนี่ยมัน เราเกี่ยวมันลงไม่ได้
อืม
คะนามันเยอะ
ใช่
ทั้ง
เอากินกินส้มเขียวส้มเขียวก็มีนี่
กรุงเทพกรุงไทยทางโน้นมัน กว้างอ่ะ
นี่แหละ
กว้างแล้วก็มาติดถนน
กินกิน
เขียวอย่างส้มเหลือง
ใหญ่ด้วยเนาะ
เออส้มเหลืองเออ
ศาลเจ้าจะมีแต่
ข้างนอกมันเหลือง
ส้มเหลือง
เขตแดนเขตแดนเท่านั้นอ่ะ
ค่ะ
แล้วส้มพอจะมาลูก
อันนี้เป็นนาหมดเป็น ทำนาหมดอ่ะ
ส้มพอจะเก่าแล้ว
ค่ะ
บ้านเราล็อกนิดเดียว
อายุจะได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ยิ่งบนดอย
อันนี้สิบ
นิดหน่อย
หกสิบแปดแล้วนะ
เฮ้ นี่
ก็
เยอะมาก
ไม่หรอก อ่ะเอาเจ้าเดียวกันนั่นเหรอ
ถ้าใครใครสนใจคนเผามาเอาไปจ้างเผาได้เนอะ
อืมเนี่ย
จ้างเผาเถอะ
<laughs> ดีนะ
หา
ขอบคุณค่ะ นี่คุณแม่ก็ปอบ
แต่จะได้หูกับคดีตัว
เรื่อยๆนะคะ
คุย
เออหูบ่ค่อยดีอันนี้หูดี
คุยกับ ลุงนี่สนุกนะ
ไม่ใช่นี่
ใช่ค่ะ
ขับไปเต้า
ลูกคุยเก่งมาก
ไม่ได้เก่ง
เอาไปเก็บผักผักโลดไปเต้าแล้วมาผักโลด
นี่สุกแล้วเนี่ยสุกก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้หอมหอมเนี่ย
สุกแล้ว อันนี้สุกแล้วเอออันนี้มัน มัน
หอมกะทิมาก
มันใส่เยอะมันถึงอันนี้มันพอแหละ
บีบก็บีบแล้วนะ
บอกทำไมเขาต้องใส่กะทิคะ
บีบนี่เสี่ยงเป็น
ทำให้มันอร่อยอ่ะ
ทำให้มันอร่อย
ใส่กะทิมันจะมัน
กำสามร้อย
อืม
กะทิเกลือ
สี่ร้อย คือคนดึง
เกลือ
ต้องใส่ด้วยกัน
มือ สามดึงมือ
มันถึงอร่อย
ต้องทำดีๆนะบางคนทำไม่เป็นนี่มัน
ถ้าใส่
มันซดออกมาเอาก็เรียกยังไงมันโผล่ออกมา
แม่
ถ้าถ้าใส่แต่
แล้วเจ็บต่อประเดี๋ยวเนี่ย
แค่น้ำมันก็จืด
ใช่ค่ะ
มันเป็น
ได้จะได้
เขาจะเรียกว่าข้าวหลามเกลือ
อ๋ออันนี้หูดี
อืม
อันนี้ข้าวหลามกะทิ
อ๋อ
ได้ทั้งมันทั้งหวาน
หนูเห็นเห็ดอันนั้นน่ะมันคือเห็ดอะไรเหรอคะ
เห็ดไม่ดีกินลูก
ฮะ
ฮะ
เห็ดเบื่อ
ลุงจะเก็บไปไว้น่ะ
ตัวเนี้ย ลุงเก็บมา
อ๋อ <laughs> นึกว่าเอาไปให้ใครกิน
เอาไว้แกกินเองว่ะ
<laughs> หนูนึกว่าจะเอาให้ใครกิน
ดู ดูมันสวยดีนะ
ลุงจะเอาไว้กินเองโอ้นั่งหัวแน่มันนั่งคนเดียวพ่อเมียน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้
ทุกคนคะอันนี้เราจะมาแกะ หมูบ้อง ใหม่ๆเลย ข้าวหลามกะทิ
มาไม่ขี้แหละเลยนะฮะมามีเลย
หอมมาก
หอมเหรอ
หอมไหมอันเนี้ย อืม อืม อร่อย มันมัน
อืม
คือ ไม่หวานมาก
ค่ะ
ถือว่ารสชาติพอดีค่ะ
ค่ะ ถ้าถ้าเดี๋ยวนี้มันนะนะมัน
มันมันเค็มๆอร่อย ใช่ค่ะ
คนเขาเป็นเบาหวานเนาะ
หวานเยอะก็ไม่ดี
ไม่อร่อยนะหวานเยอะนี่ ไม่ชอบหรอก
ถ้าหวานเยอะก็จิ้มกับน้ำตาล
แหม
เออโอเค อ๋อกูแดงสามร้อยของพี่ปั่นร้อย
อร่อย
แล้วฮะนี่ตูนอยู่ไหมเดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวผมนะ
มันได้ เอาที่คนส่งก่อน
是没去我补开眼多给了。